นิกายทำเครื่องรางของขลังนิกายเทศแหล่เทศเสียงนั่นเห็นไหมล่ะนิกายเล่นบ้องฟืนบ้องไฟนิกายใส่เสื้อเลียนแบบฆราวาสนิกายอะไรล่ะสารพัดที่ยังเห็นกันทั่วโลกดินแดนนี่ผมไม่อยากจะเห็นเท่านั้นผมอยากจะให้รวมเป็นนิกายเดียวก็คือนิกายธรรมนิกายวินัยพระไตรปิฎกในไทยเป็นอยู่อย่างนี้ก็เอาอยู่อย่างนี้นั่นเราลงพระปฏิโมกข์221ข้อก็ให้เป็น220ข้อ27ข้อเสมอกันแล้วเพราะว่าในบุพสิกขาแยกออกมาอีกเป็นอนุบัญญัติอีกก็เป็นพันข้อเข้าใจไหมล่ะที่เราจะบอกว่ามันไม่ใช่มันไม่ถูกได้ยังไงถ้าเคารพแล้วอยากให้เป็นล้านข้อพวกเราก็รักษาได้หมดนั่นอยากให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเป็นตัวอย่างของประเทศชาติบ้านเมืองนี่ถ้าเป็นพระป่าแบบผมนี่จะเข้าใจทันทีเลยว่าความอยากความทะเยอทะยานอยากมันไม่มีถ้าใครคิดว่าหลวงปู่หลวงตารูปนี้มีความทะเยอทะยานอยากพวกนั้นเป็นบ้านะเข้าใจยังพระก็เป็นบ้าอุบาสกอุบาสิกาก็เป็นบ้าคิดผิดแล้วดูใจของตัวเองนั่นมันมีความทะเยอทะยานอยากแค่ไหนและพระรูปนี้มีความทะเยอทะยานอยากอะไรบ้างล่ะนั่นถ้ามีความทะเยอทะยานอยากไม่ได้เป็นอยู่อย่างนี้หรอกนั่นป่านนี้ก็คงจะนุ่น มีโทรศัพท์เหน็บหูโทรหาผู้หญิงมาอุปถัมภ์อุปถากแล้วโทรหาตระกูลนั้นตระกูลนี้หรือเศรษฐีกระดุมปีผู้มั่งคั่งมาอุปถากแล้วไม่อยู่อย่างนี้หรอกนี่จะหลบๆซ่อนๆตามป่าตามเขาทำไมตั้ง10 ปีนั่นก็หลบๆซ่อนๆมาอีกอยู่วัดป่าห้วยดินจินคนบุญตั้ง10 กว่าปีนั่นแต่ผลสุดท้ายครูบาอาจารย์ก็ไปหาเรื่องนี้ว่าเราผิดธรรมผิดวินัยว่าเราเป็นอะไรเหรอพวกกิเลสนอกรีดนอกรอยแล้วก็เลยขอโอกาสแม่ครูอาจารย์ที่ผมผิดพระวินัยข้อไหนผมกราบขอมาครูอาจารย์ด้วยนั่นเงินทองผมก็ไม่เคยจับนั่นและอะไรที่ผมผิด โทรศัพท์ผมก็ไม่เคยใช้ขุดดินดายาผมก็ไม่เคยทำและผมผิดพระวินัยข้อไหนผมจะถามขับรถเล่นผมก็ไม่เคยขับรถเล่นและจะอะไรผมผิดพระวินัยผมอยู่ในพระวินัยอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ผมเป็นศากยบุตรพุทธชินโอรสของพระพุทธเจ้าถ้าผมผิด แบบนี้ หมู่คณะครูบาอาจารย์จะให้ผมทำเหมือนหมู่ให้ใช้โทรศัพท์ให้จับเงินจับทองขุดดินดายาแล้วก็ใช้โทรศัพท์แชทหาผู้สาวให้ผมตายซะคือผมไม่สามารถทำชั่วเหมือนพ่อแม่ครูอาจารย์บุคณะได้กราบขอโอกาสด้วยผมไม่ได้ว่าพ่อแม่ครูอาจารย์นั่นเลยว่างี้เข้าใจยังนี่เป็นเรื่องภายในจิตที่หลวงปู่มีความเคารพในพระพุทธเจ้าแบบสุดโต่งเรียกว่าศรัทธาธิกะนั่งตั้งแต่เป็นฆราวาสเมื่อปฏิบัติไปปฏิบัติไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนี่จากศรัทธาธิกะก็เป็นอาจลศรัทธาสละเป็นสละตายมอบกายถวายชีวิตกับพระพุทธเจ้าได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์นี่เป็นสถานที่จริงนะลูกเข้าใจไหมนี่ถ้ำเต่าสมชื่อจริงๆนะนี่ถ้ำเต่าถ้ำเล็กๆนี่เป็นสถานที่ที่จำพรรษาของหลวงปู่หลวงตารูปนี้ในปีพ.ศ. 2551 ทางจงกรมอยู่ข้างบนเวชกุดีอยู่เลยกันไปเป็นสถานที่ที่ ชุกชุมด้วยพวกเหล่ากายทิพย์พวกเทวดาเต็มนะเพราะเป็นศิษย์หลวงปู่ผางเป็นศิษย์หลวงปู่โส และเป็นศิษย์ของแม่พ่อแม่ครูอาจารย์ที่เป็นพระที่มีศีลที่บริสุทธิ์ผุดผ่องเข้าใจยังนี่วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันมหามงคลนะนี่ถ้าจะพูดไปมากมันก็ไม่มีคำว่าที่จะจบสิ้นหรอกเพราะเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดในถ้ำนี้ไม่ใช่ธรรมดานะนี่เรียกเล่าเป็นเพียงคร่าวๆให้ฟังเท่านั้นนะนี่ถ้าจะเอากันจริงๆก็นู่นแหละอีก 2-3 วันนั่นแหละจึงจะจบนะแต่เล่าเป็นจอบเป็นจอบไปอันนี้เอาเราแค่นี้ก็พอให้สถานที่จริงว่าหลวงปู่ไม่ได้ลวงโลกเดี๋ยวจะบอกว่าเอ้าก็ที่เรียกว่าถ้ำเต่าถ้ำเต่าภูเม็งอยู่ที่ไหนนี่ถ้ำเต่าเล็กถ้ำเต่าใหญ่อยู่ข้างบนและถ้ำเลยตรงกลางไปตรงจุดหนึ่งก็จะเป็นวัดเก่าของหลวงปู่มหาโสกัสสโปท่านก็เลยย้ายลงไปนั่นสมัยก่อนจะมีมาลาเรียเต็มอยู่นี่เข้าใจใช่ไหมวันนี้ก็สมควรแก่เวลานะลูกนะอันนี้ก็เข้าใจว่านี่คือจุดเริ่มแห่งปากทางนรกปากทางที่หลวงปู่ไปเที่ยวนรกและไปเที่ยวไอ้ป่าหิมพานต์ที่ไปเห็นต้นนักลีผลฝัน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 แต่เป็นฝันที่ชัดที่สุดจนสามารถจำได้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2551 จนถึงปัจจุบัน 68 มาเล่าให้ฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจของพระนักปฏิบัติในทางมรรคทางผลทางหลุดทางพ้นว่าถ้าศีลไม่บริสุทธิ์ สมาธิไม่บริสุทธิ์ปัญญาไม่บริสุทธิ์ก็จะเป็นพระวิปลาส อวดอ้างตัวเองว่าเป็นพระอรหันต์แต่ความเป็นจริงแล้วก็เป็นพระหันเหพระอรหอยหรืออะไรสารพัดที่จะเรียกชื่อตามในนั้นเข้าใจยังอย่าลืมนะว่าพระสุปฏิปันโนจริงๆนี่ยิ่งเคารพพระพุทธเจ้าแบบสุดโต่งและยิ่งสำเร็จมรรคผลปณิพานจิตเป็นพระอรหันต์ยิ่งสะอาดสะอ้านทำสังคายนาตลอดไม่กล้าที่จะทำผิดแม้แต่พระวินัยเล็กๆน้อยๆเข้าใจหรือยังนั่นถ้าพวกเธอคิด บอกว่าข้าพเจ้านี่เพียงพอแล้วข้าพเจ้าไม่เอาแล้วแล้วศีลก็ไม่ถือแล้วก็แสดงว่าเป็นพระผีบ้าพระไม่เต็มบาทพระขาดบาทพระไม่เหลือแม้แต่สตางค์เข้าใจหรือยังวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแต่ขออำนาจพระรัตนตรัยที่เลิศที่ประเสริฐจงปกป้องเราชาวพุทธเราทั่วโลกให้อยู่อย่างผาสุกเย็นใจเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมทั้งปัจจุบันและอนาคตขออนุโมทนาสาธุ สมควรแล้วลูกเนี่ยเดี๋ยวจะเมื่อจะค่ำเดี๋ยวจะกลับมาปากหัวดินไม่ถูกนะมันเป็นอย่างนั้นแต่นี่กินข้าวเขายังอ่ะไอ้กินข้าวก็กินหน่อยนะลูกนะดูไอ้เบาหวานหน่อยนั่นน่ะเป็นยังไงล่ะ มียาดีอยู่แล้วก็ยัดเข้าไปนั่นแหละก็คงจะดีขึ้นอยู่นะ นี่เดี๋ยวดิดก็มาซอกดูนี่เนี่ยจะมีตะปูหลงเหลือไหมเนี่ย โอ้มาครั้งนั้นเราก็มองไม่เห็นว่ามันจะวันนี้ทำไมตาดีวะนี่ เอาสังกะสีเอานี่ไว้หน่อยนะลูกนะเอาสังกะสีนี่ไว้หน่อยนะเอาสังกะสีรวมๆก็ไว้หน่อย เอาเฉพาะเก็บได้นะลูกนะถ้าเก็บไม่ได้ก็จะไปยุ่งนะลูกเอาไว้งั้นแหละแล้วเขาจะทุบเองอย่าไปดึงออกมาเดี๋ยวเขาจะทุบเองหมายถึงที่ทางเดินของเรานี่แหละเอาทิ้งโยงเข้าไปนั่นแหละ แค่นั้นแหละ เก็บของสนุกเก็บของซะ
มีสองอันบ่ มีสองตัว สองตัวก็ เสร็จแล้วก็เสร็จแล้ว
เดินสาย เก็บเลย
โอ้ยมันแจ้งปานนั้นกลางแปลนจะผ่านเข้ามา
งาม
เออ
เอ็มเอ็ม เออ
เอาถอดมาให้พ่อหน่อย ยกมาเลยจะพ่อเป็น
ไปนู่นนู่นไปละ ไปได้ไปเอ็มมวยแขนมา โอ้ยสาธุบุญนั่น หลายๆ เอามาในสถานการณ์
เข้าท่าแล้ว
ไป
ทางเก่าให้ไปทำ